เจ้าแต้มศักดามีบุญจอมพลังจากเมืองหลวงวัย 16 ปีที่ไปเอาดีทางยกลูกเหล็ก อยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันนั้นศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ก้าวขึ้นมาครองเหรียญเงินในรุ่น 62 กิโลกรัมชายยูสโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 2 ที่เมืองนานจิง สาธารณรัฐประชาชนจีน ศักดามีบุญเปิดใจว่าเด็กๆ ทุกคนมีฝันเช่นเดียวกับตนเองที่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ ซึ่งดูสง่าและเท่ มาถึงวันนี้ฝันที่วาดไว้กลายเป็นจริง แถมโชคดี 2 ชั้นได้ติดทีมชาติมาสู้ศึกหนานจิงเกมส์ พร้อมกับยกท่า snatch ได้ 112 กิโลกรัมทำสถิติใหม่ของตัวเอง เมื่อรวมกับท่า clean and jerk ที่ยกได้ 144 กิโลกรัมทำน้ำหนักรวมขยับขึ้นมาครองอันดับ 2 หยิบเหรียญเงินยูสโอลิมปิกเกมส์ได้ทั้งติดทีมชาติ ได้ทั้งเหรียญรางวัลเกินฝันที่วาดไว้ แต้มบอกว่าเป้าหมายในวันนี้ไม่มีอะไรขาดใจเกินกว่าที่วางเอาไว้ในวัยเด็ก ขอกลับไปนอนคิดสักพักกับอนาคตว่าจะก้าวต่อไปทางไหน เหรียญเงินยูสโอลิมปิกเกมเป็นเพียงบันไดขั้นแรก หนทางข้างหน้ายังมีอีกยาวไกล ศักดามีบุญเปรียบเหมือนไม้อ่อนที่เพิ่งแตกหน่อขยายกิ่งก้าน รอวันรากแก้วเหนียวแน่นและเติบใหญ่เมื่อถึงวันนั้น จอมพลังเยาวชนชายคนนี้ จะเป็นอีกหนึ่งความหวังเหรียญทองของทัพนักกีฬาไทยในอนาคตก็เป็นได้ ทีมข่าวกีฬารายงาน